ครับผมก่อนจะทำกับข้าวเราก็มาดูส่วนประกอบกันก่อนครับ นี่เป็นเครื่องแกงนะครับ ในเครื่องแกงจะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับหอมกระเทียมแล้วก็พริกนะครับ ซึ่งอยู่ในถ้วยนี้นะครับ ซึ่งเครื่องแกงนี้เราก็จะนำไปโขลกนะครับ นำไปโขลกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นนี่ส่วนประกอบก็จะมีเป็นผักครับ ผักก็จะมีเป็น ผักกะหล่ำนะครับ เป็น ยอด ผักโขมนะครับ เป็นยอดผักโขมเป็นกะหล่ำแล้วก็จะมี ใบโหระพานะครับ มี ผักชะพลูใบชะพลูนะครับ ต้นหอมหั่นท่อนนะครับ มีพริกขี้หนูสวนนะครับ แล้วก็มะเขือเทศนะครับ นี่เป็นผัก ที่จะทำในส่วนประกอบของเมนูนี้นะครับ แล้วก็นี่คือวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบก็จะมีกุ้งครับ กุ้งสดนะครับ มีปลาหมึกนะครับ แล้วก็หอยแมลงภู่หอยแมลงภู่สดที่เขาแกะแล้วนะครับ ซึ่งจะมาเป็นเมนูของเราวันนี้ครับ นี่ในส่วนของเครื่องปรุงครับ เครื่องปรุงก็จะทำเป็นน้ำซอสมานะครับ ก็มี ผงชูรสนะครับผงปรุงรสน้ำตาลนะครับ น้ำมันหอยแล้วก็น้ำปลานะครับ ครับผม แล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มด้วยการเอาน้ำใส่ไปในกระทะหรือหม้อครับ แล้วแต่ท่านจะใช้นะครับ วันนี้ผมใช้เป็นกระทะเพื่อมันง่ายต่อการถ่ายทำนะครับ ใส่น้ำลงไปแล้วนะครับ ก็ใส่เครื่องแกงที่เราไปโขลกนะครับ เครื่องแกงนี่ใครจะโขลกหยาบโขลกละเอียดแล้วแต่เลยนะครับ ของผมจะโขลกแบบหยาบๆหน่อยนะครับ พอได้ขบเคี้ยวนะครับ ฟันยังดีอยู่นะครับ พอเครื่องแกงเราเดือดนะครับเคี่ยวให้หอมเดือดเลยนะครับ แล้วก็ใส่ผักลงไปผัดนะครับ นี่จะเป็นผักที่สุกยากหน่อยนะครับ ก็คือกะหล่ำปีนะครับ กะหล่ำปีแล้วก็ ยอดผักโขมนะครับ ใส่ลงไปผัดไป ทำให้เขาสุกสักหน่อยนะครับ ก็ผัดไปเรื่อยครับ ผัดให้สุกแล้วนะครับ เราก็เติมน้ำลงไปครับที่เห็นนี่ผมจะเป็นน้ำล้างครกนะครับ เติมน้ำลงไปนะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เขาเดือดกลับขึ้นมาสักหน่อยนะครับ พอเขาเดือดกลับขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ <coughs> นี่ครับ ใส่มะเขือเทศลงไปครับ ใส่มะเขือเทศเสร็จนะครับ กดๆให้จมน้ำหน่อยนะครับ พอใส่มะเขือเทศเสร็จแล้วก็จะเครื่องปรุงลงไปเลยครับ เครื่องปรุงที่เราเตรียมมาครับ ปรุงลงไปเลยครับ ใส่เครื่องปรุงแล้วก็ปล่อยให้เดือดนะครับ ปล่อยให้เดือดแล้วก็ชิมรสดูครับว่าได้รสชาติตามที่เราต้องการหรือไม่นะครับ ถ้าเราได้รสชาติแล้วนะครับ เราก็จะการใส่วัตถุดิบลงไปเลยนะครับ มีกุ้ง มีหมึก มีหอยนะครับ ที่เราเตรียมไว้ครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปก็คนๆให้เขาโดนให้นี่นะครับแล้วก็ ทิ้งไว้สัก พักหนึ่งครับไม่ต้องนานครับเพราะว่า พวกนี้จะสุกไวนะครับใส่ผักนะครับที่เรามีอยู่นะครับใส่ลงไปเลยครับพวกผักต่างๆครับ ผมก็ลืมกดบันทึกนะครับอันนี้แต่วันนี้ที่ต้องมาพากเอาเพราะว่ามีก่อสร้างมานะครับก็เลยต้องมาพากเอานะครับใช้เสียงสดๆเลยไม่ได้ครับบรรยายสดไม่ได้ครับใส่ผักลงไปนะครับผักทุกอย่างลงไปที่เหลือครับใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็คน ให้สยบให้สลดนะครับให้ผักเขาสลดเขาจะได้ไม่ดำนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับนี่ก็คืออ่อมทะเลนะครับหน้าตาของเมนูวันนี้นะครับ ทุกคนอาจจะดูว่าแปลกนะครับแต่สำหรับผมไม่แปลกเลยครับทำกินบ่อยๆนะครับ นี่ครับอ่อมทะเลนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ